สวัสดีค่ะ MBK Connect มาแล้วล่ะค่ะ กับข่าวสารดีๆสำหรับกลุ่มบริษัทในเครือของ MBK นะคะ วันนี้มีเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจสำหรับบริษัทในเครือ MBK ที่ในปีนี้ได้รับรางวัลสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานประจำปี 2565 กันถึง 16 บริษัททีเดียวละค่ะ ซึ่งแต่บริษัทนั้นก็ได้รับรางวัลกันต่อเนื่องมาหลายปีเลยนะคะ โดยบริษัทที่จะได้รับการพิจารณาก็ต้องมีนโยบาย ระเบียบข้อบังคับ และหลักในการบริหารที่ชัดเจน มีหลักปฏิบัติที่ไม่ขัดกับข้อกฎหมายแรงงาน รวมถึงการสอดส่องดูแล และสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และให้ลูกจ้างได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอีกด้วยค่ะ ซึ่งรางวัลนี้เป็นรางวัลเพื่อยกย่องและเป็นขวัญกำลังใจให้กับสถานประกอบกิจการ ที่มีระบบการเสริมสร้างแรงงานสัมพันธ์ อันส่งผลให้ลูกจ้าง มีคุณภาพชีวิตที่ดี และบริษัทก็มีความมั่นคง สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัทที่ได้รับรางวัลในปีนี้กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆแบบนี้กันได้ใน MBK Connect ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ